ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในโปรแกรม Photoshop นะคะ ซึ่งเราจะทำการตัด background หรือว่าตัดพื้นหลังให้เหลือแต่ตัวสินค้าด้านหน้า ซึ่งในที่นี้ก็คือตัวคัพเค้กนั่นเองนะคะ สำหรับในที่นี้เนี่ยจะเป็น Photoshop เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมันก็จะมีคุณสมบัติที่สามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากกว่า Photoshop เวอร์ชันที่ผ่านๆมานะคะ ถ้าหากว่าเราสังเกตเนี่ยด้านล่างเขาจะมีคำว่า remove background ให้ แปลว่าเขาสามารถที่จะทำการ remove หรือว่าลบ background ให้เราได้อัตโนมัติเลยค่ะ เราก็จะลองทำการ remove background ในการคลิกทีเดียวนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ เขาก็จะทำการประมวลผลเพื่อที่จะทำการลบ background ให้เราค่ะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะคะ ตอนนี้ Photoshop ก็ทำการลบ background ให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถ้าหากว่าเราพอใจกับผลลัพธ์ตรงหน้านะคะ เราก็สามารถทำการเซฟได้เลยนะคะ โดยการเซฟเพื่อที่จะให้ภาพเนี่ยมีแต่ภาพด้านหน้าไม่มีพื้นหลังมาเกะกะสายตานะคะ เราก็ทำการเซฟ เป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะคะ เราก็ทำการเซฟได้เลยนะคะ แต่ในกรณีที่โปรแกรม Photoshop ของคุณนะคะ เป็นโปรแกรมที่อาจจะยังไม่ได้มีการอัปเดต ก็ต้องใช้วิธีการลบแบบ manual นะคะ ซึ่งก็ไม่ยากเลยค่ะ วิธีการนะคะ กลับไปแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้พื้นหลังมันกลับมานะคะ ให้เราไปดูเครื่องมือที่อยู่บริเวณด้านซ้ายนะคะ เครื่องมือที่ชื่อว่า Lasso Tool คลิกขวา แล้วก็ไปที่ตัวที่สองตัวนี้นะคะ นี่เป็นเครื่องมือที่สามารถทำการตัดในส่วนที่เราต้องการได้อย่างง่ายดายเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำการซูมภาพให้เห็นได้ชัดที่สุดนะคะ โดยการกด Control แล้วก็ไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ เราก็ซูมจนเราพอใจเลยค่ะ แต่เราจะต้องให้ภาพเนี่ยเห็นภาพเต็มตัวอย่างชัดเจนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เวลาที่ตัดเนี่ยภาพมันขาดไปค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการตัดได้เลยนะคะ โดยการคลิกหนึ่งทีแล้วก็ลากไปนะคะ เราก็ทำการคลิก ล้อมรอบส่วนที่เราต้องการไปเรื่อยๆจนครบนั่นเองค่ะ เมื่อเราทำการตัดภาพเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เราไปที่คำว่าไฟล์ เราก็มาที่ New เพื่อที่จะทำการสร้าง layer ใหม่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เรามาเลือกขนาดก่อนนะคะ ตอนนี้ขนาดอยู่ที่ สองพัน คูณ หนึ่งพันห้าร้อย พิกเซลนะคะ อาจจะลดขนาดให้เล็กลงก็ได้นะคะ แต่ว่าที่สำคัญเนี่ย เราจะต้องไปเปลี่ยนตรงคำว่า background contents นะคะ ให้เป็นคำว่า transparent ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้ไม่มีพื้นหลังที่ภาพของเรานั่นเอง เมื่อเรียบร้อยก็คลิก create ได้เลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ภาพพื้นหลังที่เป็น layer ใหม่มาแล้ว เราก็ทำการลากหน้าต่างออกมาค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการลากภาพเดิมที่เราตัดให้มาที่ layer ใหม่นะคะ โดยการลากไปเลยค่ะ ลากไปเลย แล้วตอนนี้เราก็ได้ภาพที่เราต้องการเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถ้าหากว่ารู้สึกว่ามันใหญ่ไปเราสามารถที่จะ crop ได้ โดยการไปที่เครื่องมือ crop tool เราก็ ลาก ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนแรกที่เราทำการกำหนดขนาดของ layer เนี่ย เราไม่แน่ใจก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำใหญ่ไว้ก่อน เป็นการเผื่อไว้ก็ดี แล้วเราก็ทำการ crop เมื่อเราพอใจกับภาพตรงหน้าแล้วนะคะ เราก็ทำการ save ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ save as ให้เป็นสกุล พี เอ็น จี ค่ะ แค่นี้ก็เป็นการตัด background เรียบร้อยแล้วค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็จะทำการวางภาพนี้ ลงไปตรงกลางค่ะ นี่นะคะ จะเป็นการแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่หรือว่าเค้ก แต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยตัวเค้กกับตัวพื้นหลังเนี่ยมองไปมองมามันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าตัว Canva มันจะมีความพิเศษตรงที่สามารถที่จะปรับให้ตัวพื้นหลังกับตัวภาพเนี่ยมันเข้ากันได้นะคะ โดยให้เราคลิกที่คำว่า edit image ด้านบนตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรามาเลือกที่คำว่า adjust แล้วก็เลือกเป็น auto adjust นะคะ เขาก็จะปรับให้เราโดยอัตโนมัติ อ่ะ ก็จะเห็นแล้วว่าตอนนี้ภาพด้านหลังเนี่ยมันจะมีความสดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เข้ากันได้ดีกับภาพเค้กของเราในที่นี้นะคะ เราก็สามารถที่จะปรับเพิ่มเติมได้นะคะ สมมติว่าเราไม่ถูกใจแสงตรงนี้ เราก็ปรับได้เลย เช่น ปรับอุณหภูมิได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเมื่อเราได้แสงที่เราพอใจนะคะ จากนั้นส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นส่วนของข้อความที่เราจะใช้ในการโฆษณานั่นเองค่ะ ในที่นี้นะคะเราก็จะพิมพ์ข้อความไปค่ะว่า strawberry cupcake แล้วเราก็สามารถที่จะลดขนาดข้อความได้นะคะ โดยไปที่ Control A หรือว่า Command A นะคะ เราก็ ลดขนาดได้เลย หรือว่าอาจจะใช้เป็นการลากกรอบตรงนี้ก็ได้นะคะ ให้มันใหญ่ขึ้นหรือว่าเล็กลงก็ได้ค่ะ ตรงนี้เราก็ลากได้นะคะ ให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็เขาก็จะมีเส้นให้เราเพื่อที่จะบอกตรงนี้อยู่ตรงกลาง ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่ค่อยชอบใจฟอนต์สักเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์ได้เช่นกัน แล้วเราก็เลือกสีได้ด้วยนะคะ ไปที่คำว่า text color ค่ะ text color เนี่ยมันจะมีสีที่เขาคัดสรรมาให้เรา ก็คือเลือกมาจากตัวรูปภาพนั่นเองนะคะ เราก็เลือกสีที่เขาทำการคัดมาให้เราแล้วก็ได้ หรือว่าอาจจะมาเลือกสีใหม่ตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่เราก็ยังมีความรู้สึกว่าตัวหนังสือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกลืนกับพื้นหลังไปสักหน่อยนะคะ เราจะทำยังไง ให้เรามาที่คำว่า effect effect นะคะ เราก็มาเลือก style ได้เลยค่ะ หรือว่า ถ้าดูแล้วมันก็ยังกลืนกับพื้นหลังเกินไป เราอาจจะให้ตัวฟอนต์ของเราเนี่ยมันมีพื้นหลังเป็นสี่เหลี่ยม อ่ะ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วเราก็ปรับความโค้งมนของกรอบได้ด้วยค่ะ รวมไปถึง transparency หรือว่าความโปร่งใสก็ปรับได้เช่นเดียวกันนะคะ เราก็เลือกสีที่เป็นสีพื้นหลังได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ การเลือกสีพื้นหลังนะคะ สมมติว่าเราอยากจะเลือกสีใหม่เนี่ยเมื่อเรามาคลิกที่เครื่องหมายบวกนะคะ เราก็ปรับสีได้เลย หรือว่าอาจจะใช้วิธีการดูดสีนะคะ คำว่า pick a color from the design ก็คือตัวหลอดสีตัวนี้นะคะ เราก็คลิกเข้าไปแล้วเราก็ไปเลือกสีที่เราชอบจากตัวพื้นหลังก็ได้ค่ะ อ่ะ มาเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้เป็นข้อความที่เราต้องการ จากนั้นนะคะเราก็จะมาทำการบรรยายสรรพคุณหรือว่าลักษณะของตัวคัพเค้กหรือว่าสินค้าของเรานะคะ ในที่นี้เนี่ยเขาจะมีแท็กมาให้นะคะ เป็นแท็กอันเดิมที่เราเอามาจากเทมเพลตของเขานั่นเองนะคะ ตรงนี้เราเปลี่ยนข้อความหรือว่าจะลบออกไปเลยก็ได้นะคะ ในที่นี้เราก็จะบรรยาย ตัวหน้าคัพเค้กว่าเป็นหน้าสตรอเบอรี่นะคะ เช่นสตรอเบอรี่สดใหม่ จากญี่ปุ่น แล้วเราก็อาจจะมีการปรับให้มันโค้งนิดนึง เป็นการใส่ลูกเล่นให้กับข้อความเรานะคะ ถ้าสมมติว่าเราไม่พอใจตรงส่วนไหนนะคะ เราสามารถที่จะกด Control Z หรือว่า Command Z เพื่อกลับได้ สมมติว่า เราเผลอ ไปขยับภาพโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าเราอยากจะให้ภาพกลับไปที่ตำแหน่งเดิมเนี่ย เราก็ไม่ต้องลากกลับไปก็ได้ แต่ว่าเราสามารถที่จะกด Control Z หรือว่า Command Z ได้เลยค่ะ อ่า มันก็จะกลับไปแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็สามารถทำการเปลี่ยนฟอนต์หรือว่าเปลี่ยนสีได้เช่นเดิมนะคะ ในที่นี้นะคะ ดิฉันอยากจะให้ ลูกศรเนี่ยมันชี้มา แต่ว่าเราไม่ชอบลูกศรที่เขาให้มานี้ เราก็สามารถลบออกได้นะคะ แล้วเราก็จะมาเลือกลูกศรใหม่ ไปที่คำว่า element นะคะ แล้วเราก็เลื่อนหา ตัวกราฟิกที่เราต้องการนะคะ อ่ะ อย่างในที่นี้นะคะ เรารู้สึกชอบอันนี้ เราก็คลิกมาเลย เขาก็จะมาปรากฏให้อัตโนมัติ แต่เราก็จะสังเกตว่าลูกศรเนี่ยมันชี้ไปในทิศทางที่เราไม่ต้องการ ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถคลิกที่สัญลักษณ์แบบนี้ได้นะคะ มันก็จะทำการหมุนให้เราได้ค่ะ แล้วเราก็ปรับขนาดของมันได้ด้วยนะคะ จนกว่า จะได้เป็นขนาดที่เราพอใจ ทีนี้จะสังเกตว่าตัวลูกศรเนี่ยถูกตัวแท็กทับอยู่นะคะ เราสามารถที่จะให้ลูกศรเนี่ยมาอยู่ด้านหน้าได้ โดยการคลิกขวา แล้วก็ไปที่คำว่า layer จากนั้นนะคะ ก็มาที่ bring to front เนี่ยค่ะ ตอนนี้ตัวลูกศรก็จะมาอยู่ด้านหน้าแล้ว แต่ก็จะเห็นว่ามันก็ยังไม่ชัดอยู่ดี เนื่องจากว่าสีมันขาวเกินไป เราก็จะมาเปลี่ยนสีลูกศรนะคะ อ่า ตอนนี้ก็เป็นสีที่เราพอใจแล้ว เราจะลองไปทำตัวอื่นบ้างนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้ภาพที่เราพอใจเป็นที่เรียบร้อย สามารถที่จะไปโพสต์ลงใน Instagram หรืออาจจะเป็นสื่อโซเชียลอื่นๆที่เราต้องการก็ได้นะคะ ขั้นต่อไปก็เป็นในขั้นของการดาวน์โหลดรูปภาพนั่นเอง ให้เราไปที่แชร์นะคะ แล้วก็ลงมาที่คำว่าดาวน์โหลดได้เลยค่ะ จะเห็นว่าตัว Canva เนี่ยเขาได้แนะนำเป็นไฟล์ type คำว่า พี เอ็น จี นะคะ แต่ยังไงก็ตามเราก็สามารถที่จะลองเปลี่ยนสกุลภาพเป็นอื่นๆก็ได้ เช่นอาจจะเป็น JPEG ก็ได้นะคะ แต่ว่าในที่นี้เราก็จะเลือกเป็น พี เอ็น จี นั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการดาวน์โหลดได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือภาพของ Photo Ads Cupcake ที่เราได้ทำไว้ค่ะ สวยงามใช่ไหมนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะจะเป็นการทำภาพอะไรจาก Canva มาติดตามชมได้ในคราวหน้าค่ะ